ถ้างั้นพูดถึงเรื่องนี้หน่อยที่บอกว่าเรื่องที่ลี้ลับที่สุดอะของวัดบ้านแกคืออะไรอะ
โอเควัดบ้านแกเนี่ยถ้าเกิดใคร search ดูใครทำรายการผีพี่ป๋องก็ต้องรู้พี่ป๋องยังไปเลี้ยง
ครับ โต๊ะจีนเหรอ
โต๊ะจีนผีเลยสมัยนั้นพี่ป๋องคือเลี้ยงวัดบ้านแกพี่เคย
อ๋อเหรอ เพราะพี่พี่ทำมาหลายที่มาก
พี่เคยทำวัดบ้านแกวัดบ้านแกเป็นที่ที่แบบว่าหนึ่งในสามที่เฮี้ยนที่สุดเฮี้ยนขนาดไหนจ๊ะอาสยามเนี่ยเขาแบบจะผ่านวัดบ้านแกเนี่ยถ้าเกิดผ่านแล้วเนี่ยเพียงแค่ห้านาทีถึงบ้านผ่านวัดบ้านแกไม่เขายอมอ้อมสิบกว่าโลถ้ากลางวันกล้าผ่านกลางคืนไม่กล้าผ่าน
จริงอะ
อารมณ์มันคือศาลาการประเรียนติดกับเมนเผาศพเชื่อมกันเลย
อืม อืม
นี่คือความหลอนแล้ว story ก็คือว่าคือถ้าเกิดว่าที่เนี่ยศาลาการประเรียนถ้าทำความสะอาดไม่เกินเจ็ดวันจะต้องมีศพมาทำพิธีที่นี่ต้องมีคนตายแล้วมันก็เป็นแบบนั้นแต่ในความเป็นจริงผมก็สงสัยเวลาไปถ่ายจริงก็คือว่ามันจะเป็นแบบภาพกลางคืนนะพี่เป็นภาพเป็นตาลตะโนดนึกถึงว่าตาลตะโนดแล้วก็เป็นภาพแบบว่าเมนเก่าๆบินโดนวนวนวนแล้วเป็นศาลาการประเรียนปุ๊บแล้วนั่นเป็นพื้นโล่งๆว่างๆซึ่งโล่งๆอ่ะแถวนั้นมันน้ำท่วมพี่เหตุผลในการสร้างติดกันคือน้ำท่วม
อืม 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 อ๋อ
เพราะถ้าเกิดมันลงข้างล่างเขาก็ต้องเข็นศพ
อ๋อ
คือคนตายไม่เลือกว่าหน้าน้ำหน้าแล้งพี่นึกออกไหมก็คือเขาเลยเป็นที่มาของการปลูกติดกันแต่ story ก็คือว่ากว่าจะสร้างได้เสร็จเรียบร้อยผ่านการผู้รับเหมามาหลายคนบางคนคนงานนะพี่นอนๆอย่างเงี้ยบุกตื่นถีบตกเงี้ยอู้งานหรืออะไรเงี้ยหนีกันกระจายกว่าจะได้มาวัดบ้านแกกว่าจะสร้างหมายถึงว่าศาลาการประเรียนเนี่ยนะกว่าจะสร้างเสร็จหลายเจ้า
อืม ครับ อืม กว่าจะสร้างเสร็จ เหรอ
แล้วเวลาคนไปหรือไปสายแบบสมมติใครได้ดูแล้วไปดูวัดบ้านแกรายการไหนก็ได้จะมีเหมือนเสียงดังตุ๊บไม่เหมือนกันหมดเลยแปลกมากเลยนะ
เหมือนกับทุกรายการถ้าไป
มันเหมือนกันจริงๆนี่มันเหมือนแบบซึ่งผมไม่วันที่ผมไปถ่ายอ่ะผมไม่รู้ว่าผมไม่ได้ยินเสียงตุ๊บแต่ผมไม่รู้ว่าเหมือนกันทุกรายการแล้วไปดูแม่งเหมือนทุกรายการแม่งมีตุ๊บพี่ทุกคนเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ตุ๊บคือ ตุ๊บคืออะไรคะ ของหล่นหรืออะไรหล่น
แล้วคนก็มีเซนก็จะบอกว่านี่ผีมันขว้างหัวลงมาอ้าวหลอนตรงนี้แหละนึกออกป่ะแล้วพี่
อืม
เออ
แบบประวัติบ้านแกนี่ search หานี่น่ากลัวมากผมต้องมีใส่เสื้อยันไปเลยมันบิ้วกันมาแล้วอะน่ากลัวแล้วขึ้นไปถ่ายพี่มันแบบไม่ทำความสะอาดแล้วก็ต้องมีแบบท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ๆประมาณสองถึงสาม
อ่า
เมตรเพราะว่าเฮี้ยนมากแล้วก็เดินขึ้นไปปุ๊บเป็นบันไดขึ้นไปคนมีเซนก็บอกเฮ้ยอย่าขึ้นไปนะทักนะอย่าไปเรียกชื่อนะเดี๋ยวมันจะตามกลับบ้าน
เออ
เออ
เอาแล้วเว้ยจะเอาไงดีวะเรียกไงดีวะอ่ะเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปมันเดินไม่สูงมากมันเดินขึ้นไปเสร็จแล้วบอสปุ๊บมันจะมีแบบประตูเหล็กพี่เปิดแล้วมันเปิดแล้วมันจะเข้าไปปุ๊บศาลาก็ไปมันขี้นกพิราบเพราะทำความสะอาดไม่ได้ขี้นกพิราบเต็มหมดแล้วมันมืดแล้วเดินขึ้นไปก็แบบมีที่ตั้งที่ตั้งศพแบบเดินเข้าไปก็จะเป็นแบบเมนเลยแล้วก็เมนปุ๊บก็จะแบบข้างล่างก็ไม่มีใครทำไม่มีใครกล้ามาสักเท่าไหร่
เหรอ
อืม
โอ้
แล้วมีพระอยู่ในที่นั่นไหมคะ
พระมีจำวัดมีเจ้าวาด
อา
ประมาณ รูปเดียว
ฮะ ทั้งวัดเหรอพี่บ๊วย
พี่เจ้าวาดนอนเฝ้าอย่างเงี้ยพี่เจ้าวาดนอนเฝ้าอูท่านอดทนมากท่านบอกไม่ค่อยมีใครอยู่อยู่ไม่ได้อย่างเงี้ยแต่ตอนที่ผมไปนะ
อ้าวเหรอ อาอันนี้คือกี่ปีแล้ว
อืม
มีหกเจ็ดปีแล้วนะมี
เหรอ?
อุ้ยไม่ได้นานเท่าไหร่นะหกเจ็ดปี
หกเจ็ดปีแล้วก็คือนั่นประสบการณ์แล้วตอนที่ผมทำมันเหมือนมีแบบเทคโนโลยีที่แบบเห็นนู่นนี่นี่นั่นอะไรเงี้ยตอนนั้นผมก็เชื่อแบบนั้นนะเห็นนู่นนี่นี่นั่นปุ๊บเสร็จแล้วปุ๊บอุ้ยมันก็เหมือนแบบมีแบบต่อสู้กันอ่ะเฮ้ยมันมันเป็น
อาๆ ๆ ๆๆ
อี พี ที่คนดูเยอะประมาณ เจ็ดหมื่น ดูสดอะพี่
อืม
เหมือนโหนกระแสอารมณ์ประมาณนี้เลย
เหรอ?
คนดูสดนั้นรอบพรีเมียร์อย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นรู้สึกว่ามีจ้าอาสยามไปด้วยผมไปถ่ายสอง
อ๋อ เหรอ
อีพี สาม อี พี อ่ะ หรือแม้กระทั่งตอนที่เอารถเทสลาไปรถก็จะบอกว่าข้างหน้า
อืม
Google มันก็จะบอกว่ามีรถติดไม่ติดเราจะรู้เนาะพี่ไปตอนกลางคืนน่ะเหลืองอ่ะ
อา ๆ ๆ ๆ
เฮ้ย
ลิงคือหมายถึง
มีหมายถึงว่ารถมีการจราจร
มีการจราจร
อาๆ
ติดขัด
ๆ ๆๆครับ
ก่อนเข้าวัดอ่ะพี่
มันขึ้นมาจริง ๆ
มันเหลืองจริงๆอ่ะเอาอันนี้เทคโนโลยีอ่ะ
เออซึ่งมันไม่ควรจะเหลืองไงเพราะตรงนั้นมันไม่มีรถ
จะไม่พูดยังไง มืดแล้วมืดไม่มีโล่ง
ใช่
โล่งแล้วแม่พี่ก่อนเข้าวัด
เออ
ก็ถนนตรงๆแล้วก็จะเป็นนึกถึงถนนตรงๆมืดๆต้นไม้ตั้งห่างๆแล้วก็แบบเมนเด่นชัดๆแบบว่าเมนปล่องไฟอ่ะเห็นชัด
วัดสี่ร้อย
ๆเรื่องประวัติศาสตร์เนอะแล้ววัดสี่ร้อยเนี่ยเป็นที่ประทับใจแล้วกันผมไม่ถ่ายรายการนี่แหละครับแล้วก็เป็นตำนานว่าคนวิเศษชัยชาญเป็นนักรบสู้ไม่ถอยสู้พม่าแล้วก็ไปสุดท้ายแล้วไปอ่ะไปสู้แล้วก็ไปแพ้พม่าแล้วเสียชีวิตหมดโดนปิดล้อมไว้แล้วก็เสียชีวิตหมดสี่ร้อยเลยนำดวงวิญญาณน่ะ
อืม อืม
อ๋อ
นำกระดูกทั้งหมดมาอยู่ที่นี่
อืม
เลยชื่อว่าวัดสี่ร้อยของผู้เสียสละสี่ร้อยองค์แล้ววันที่ผมไปถ่ายพี่พี่นกแสกสี่สิบห้าสิบตัว
สี่ร้อย
บ้า
จริง
ปกติตัวเดียวก็เจอยาก
แม่งก็โอ้
ตัวเดียวก็
แล้วนะ
เจอเดียวว่านกแสกคือนกฮูกนะให้แบบนี้ให้แบบเห็นเป็นภาพกว้างมันไม่แบบคือเนี่ยผมเห็นนกแสกสี่สิบห้าสิบตัวจริงๆครับนี่มันมีอยู่เนี่ยมันมีอยู่มันเป็น
มารวมตัวกัน
digital footprint อยู่เนี่ยอาจารย์ไม่ได้โม
เหรอ?
มันเป็นเรื่องที่พูดยากบางทีมันก็ beyond เกินเราแต่สำหรับผมเราก็เชื่ออ่ะสมมติถ้ามัน beyond เกินก็เป็นไปได้ก็เราไม่ได้ตัดสินเข้าไปถ้าเราเข้าใจหลักการที่จะแบบว่ามีความสุขง่ายๆคือว่าไม่ตัดสินดูอะไรก็เท่านั้น
อืม
หรือเราดูข่าวอะไรเราตัดสินคนอื่นใครทุกข์กูนี่แหละทุกข์ถูกไหมเพราะเราตัดสินปุ๊บมันจะเป็นอารมณ์ทันทีแต่เมื่อเราสภาวะตรงกลางได้ยิ่งโดยเฉพาะเรารักตัวเองมากๆแล้วชีวิตเราก็
อืม
happy ไปนี่เราก็รักปีป๋องรักรักทุกคนได้หมด
อืม
วัดสี่ร้อยเรียบร้อยครับ
อา จริงไหมที่ว่าคุณไม่เคยเจอผีเลย
ผมไม่เคยเจอผีพี่
แต่เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ใกล้ที่สุด
แต่เราอาจจะเป็นผีมาหลายรอบแล้วก็นะพี่เราจะกลัวตัวเองทำไม ใช่ว่า
<chuckles> เออ
อันนี้ผมพูดจริงมันเหมือนแบบให้เห็นเรื่องที่ใกล้ที่สุดคือเป็นเพื่อนผมแล้วก็มันเกิดขึ้นคือผมอยู่โรงเรียนประจำพี่ลักษณะโรงเรียนประจำเหมือนนึกถึงแบบแฮร์รี่พอตเตอร์ได้หรือโรงเรียนประจำที่แบบอยู่เป็นแบบมีบ้านสลิปที่ดอแต่ผมจะบ้านหนึ่งบ้านสองบ้านสามบ้านสี่แล้วก็จะแบบเป็นลักษณะพี่ปกครองน้องซึ่งตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนไปตามยุคสมัยเนาะพี่ปกครองน้องคือแบบรุ่นพี่มห้ามมหกมห้ามสี่ดูแลรุ่นน้องปกครองแบบตั้งแต่ประถมห้าประถมหกจนถึงแบบมสามมสี่ก็ดูแลแบบนี้แล้วก็สนิทกันเพื่อนกันก็จะมีเฮลมีกินเหล้ามีโดดเรียนโดดเรียนไปไหนโรงเรียนประจำพี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือท่าน้ำไปซื้อเป็ดพะโล้โอ้เป็ดพะโล้หรือตะกะมากก็ลูกมะพร้าวตดตุ๊บไปเคาะฉีกไม่ฉีกมะพร้าวพี่ใช้มือ
อืม อืม อื ม
ฉีกอะกับเสาเสารั้วเสาเหล็กอะพี่เด็กคริสเตียนพี่ไม่รู้หรอก
อื ม
เด็กในเมือง
<laughs> เคยเห็นเคยเห็น
เสารั้ว
เออ
เออ
ฉีกเงี้ยมันแบบว่า
เอากระแทกเสารั้วที่มันแหลมๆอ่ะเออ
เออเออแล้วโรงเรียนผมเฮี้ยนนะ
เออ
เป็นสมัยแบบโรงเรียนจอมพลปตั้งแต่สมัยจอมพลปมีเตียงนอนเตียงแบบสมัยสงครามโลกที่ทหารมานอนแล้วเขาเรื่องเล่าโรงเรียนเนี่ยจะแบบมีตาลคู่ขึ้นมาแล้วแบบมีรอยกระสุนยิงเนี่ยเขาเล่านะตอนไปอยู่เนี่ยแม่งเจอเรื่องผีตั้งแต่เข้าไปเลย
เออ
แล้วบอกว่านั่งวันดีคืนดีเนี่ยขออำนวยการจะมีแบบผู้ชายมานั่งโยกเก้าอี้แบบนี้จอมพลปใส่ชุดแบบขาวๆเหมือนชุดนอนแล้วก็กางเกงแพรแล้วท่านชอบอย่างเงี้ยเออเป็นบ้านพักผมเจอเล่าแบบนี้ก็เข้าไปโรงเรียนสนิทสนานกับเพื่อนพอเด็กๆก็อาจจะแบบตามวัยกันมีแกล้งกันบ้างแต่พอโตก็สนิทกันมากขึ้นขณะที่จบมหกไปก็แยกย้ายกันรักกันมาร้องไห้นึกถึงผู้ชายเนาะแล้ววันหนึ่งผมก็ได้ข่าวว่าเฮ้ยไอ้ปืนตายแล้วนะเว้ย
ไอ้ปืนเป็นใคร
อุ้ยเพื่อน
เพื่อนผมไอ้ปืนนี่แบบว่า
สนิทเลยไหมคะ
วัยรุ่นชอบสูบบุหรี่คือคือเขาก็ใช้ชีวิตของเขาหรือเป็นเพื่อนก็คือพอโตมาแล้วสนิทหมดตรงๆคือเพื่อนพอโตมาแล้วเราเราสนิทหมดมาแล้วเพื่อนก็พอได้ข่าวแบบนี้เราก็ไปงานศพเพื่อนถามว่าตายเพราะอะไรมันก็กลับบ้านนอนบ้านอยู่สระบุรีก็ขี่มอไซค์กินเหล้ามั้งแล้วก็แหกโค้งแล้วก็มอไซค์เนี่ยหน้าไปเจอต้นไม้เหมือนลอยอ่ะแล้วก็กระแทกต้นไม้หน้าบุบแล้วผมก็ดันไปดูก่อนที่จะเผาด้วย
อืม
เออ
ภาพยังติดตานี่ผมพูดภาพก็ขึ้นมานะอันนี้นี่คือเรื่องเนี่ยถามว่าผีไหมอันนี้ผมไม่อันนี้เขาเรียกว่าความคิดเนอะป่ะมันจำเป็นความรู้สึกทีนี้พอผ่านไปไม่นานวันหนึ่งผมก็ถามเฮ้ยบ๊วย
เนาะ
เวลาไปเลี้ยงรุ่นอะไรเงี้ยเฮ้ยบ๊วยมึงรู้เรื่องนี้ยังวะเรื่องอะไรวะนี่เว้ยแม่งมีรุ่นน้องโดดเรียน
อืม
โดดเรียนก็คือไปนอนพี่โรงเรียนประจำไม่ทำอะไรขี้เกียจเด็กโรงเรียนประจำ
อืม
หมายถึงผมคนเดียวนะครับไม่ว่าใครขี้เกียจนอนขึ้นไปนอนผมว่าแล้วไงต่อมึงเด็กโรงเรียนอ่ะมสองมั้งโดดขึ้นไปนอนแล้วสักพักมันก็นอนหลับอ่ะนอนกลางวันนะพี่แล้วสักพักก็มีเสียงรองเท้าแตะลากแตะแตะแตะมาแล้วก็มาสะกิดมาเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
<chuckles> อืม
ไม่ไปเรียนมึงขอใครยังแอบก็ต้องขอรุ่นพี่นึกออกป่ะผมขอแล้วครับมึงขอใครพี่หวายครับหวายเฮียอะไรหวายมสองอ่ะพี่จำไว้นะหวายมสองขอเฮียอะไรเสร็จปุ๊บก็เดินไปก็ไม่เป็นไรก็เออนี่ก็แบบเริ่มคาใจหน้าตาไม่ดีมันรู้สึกไม่สบายใจก็มีโอกาสไปถามพี่หวายผมเจอเหตุการณ์แบบนี้พี่ผมแอบขึ้นมานอนที่ผมขอพี่อ่ะแล้วผมขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีพี่คนนึงมาปลุกตัวผมไม่คุ้นหน้าพี่มหกอะไรผมไม่คุ้นหน้าเลยซึ่งมันต้องรู้จักกันหมดพี่นึกออกเลยจำมันไม่เยอะ
เออ ใช่ใช่ใช่
ผมไม่รู้จักพี่คนนี้แล้วหน้าตาเป็นไงเขาก็เล่าหน้าตาหน้านี่แล้วแล้วยังไงต่อก็ผมบอกผมขออนุญาตพี่หวายซึ่งพี่หวายเนี่ยใหญ่สุดในบ้านหัวหน้าบ้านแล้วเด็กมันงงว่าใครใหญ่กว่าพี่หวายแล้วเขาอะไรหน้าตาแบบนี้พี่แล้วผมขอพี่หวายแล้วเขาบอกหวายเฮียครับหวายมสองหวายแม่งขนลุกวาบเลยแม่งนึกถึงภาพปืนพี่ไอ้ปืนก็คือตอนผมมหกไอ้หวายเด็กๆเอออย่างเงี้ย
มสอง
อ๋อ
เหรอ
อ๋อแสดงว่าตอนนั้นพี่หวายแบบขึ้น
พี่หวายเนี่ยมสอง
ขึ้นไปแล้ว
หวายมสองตอนพี่มหก
ตอนพี่บ๊วยมหกพี่ปืนเสียตอนมหก
เออ ใช่พี่ปืนก็เลยเป็นคนพูดไงว่าไอ้หวายม
หวายมสองมัน
ใช่ใช่
สอง
จะให้อนุญาตได้ไง
หวายมสอง
เออ
แล้วหลังจากนั้นพี่เจอเรื่อยๆใคร
เออ เหรอ
ใครขึ้นไปนอนกลางวันเจอเรื่อยๆหลังไม่ค่อยมีใครไปนอน
เจอไอ้พี่ปืนนี่แหละ
เจอเรื่อยๆมึงขออนุญาตใครหลอนมากพี่
ไม่แล้วพี่บ๊วยตอนนั้นในโรงเรียนไม่มีการแบบว่าเชิญ
โอ้ย
ไม่มีใครรู้มันเริ่มรู้ตรงนี้พี่มันก็เริ่มเรื่องเล่ามันเรื่องมาแดงตรงนี้ว่าเด็กก็ซนเนี่ยพวกมหกก็เหมือนเล่นเงี้ยผีถ้วยแก้วก็เล่นกันเล่นกันแล้วก็อ่ะลากกันชื่ออะไรอ่ะผีชื่ออะไรเซาเนี่ยลากมาเลยปอปา
วิญญาณ
เอ้ย
สระอือ
เฮ้ย
นอนหนูเฮียวงแตกพี่เพราะแม่งเล่าเรื่องมาว่าตั้งแต่ตัวหอแต่เล่นบ้านเนี้ยคือเล่นอยู่บ้านสามปืนอยู่บ้านสี่พอเล่าเข้ามาบ้านสามแล้ววงแตกเลยพี่แก้วเกิลกระจายวงแตกพี่เสร็จแม่งแม่งก็มีแบบกระจายเสร็จแล้วแม่งก็มีเพื่อนคนนึงมาเฮ้ยเป็นอะไรวะ
อืม
เฮ้ย
เล่าเล่าเอาเหล้ามาให้กูอยากแดกเหล้าอ้าวปืนชอบชวนเพื่อนกินเหล้าอยากแดกเหล้าเอาเหล้ามาให้กูเอาเหล้ามากินเหล้ากระดกพี่ตบอัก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 พี่หมดมันเกินมนุษย์มานานนึกออกป่ะ
เออ
เออ
เหมือนไม่ได้กินมานานอ่ะมึงมาไปตามครูบ้านมาคือนักเรียนมหกก็ต้องกลัวครูบ้านแต่เพิ่นว่าปืนอยู่บ้านสี่ไปตามครูบ้านสามมา
ค่ะ
อืม
ครูมอสไม่กลัว
อุ้ยต้องไปตามบ้าน
ไม่กลัวครูคนนี้
บ้านสี่
กูไม่กลัวครูมอส
จริง
กูกลัวครูป๊อกไปตามครูป๊อกมา
จริงเหรอ
ฮะจริงพี่ผมจะหลอกทำไม
มันแล้วมันพออากาศหลังจากที่อาการสงบแล้วอ่ะมันจำได้ว่ามันเกิดอะไร
มันจำไม่ได้พี่
ไอ้เพื่อนคนเนี้ย
อ้วกออกหมดหมดจำไม่ได้ไอ้คนเด็กคนนี้จำจำไม่ได้ก็เลยเวลาทำบุญบ้านก็เลยมีเพื่อนชื่อปืนไปด้วยทำบุญบ้านไปด้วยทุกครั้งใช่ที่มา
เหรอ ไม่รู้ว่าไอ้พี่ปืนเนี่ยมาแฝงร่าง อ๋อเหรอ
อ๋อ
คิดว่าทุกวันนี้มันผ่านมานานแล้วจนตอนนี้ทุกคนแบบเติบโตกันหมดแล้วคิดว่าพี่ปืนยังอยู่ไหม
ครับ ปืนยังอยู่แน่นอนเพราะจิตวิญญาณสมองผมจิตวิญญาณไม่ไปไหน
โอ้แต่ใช่หนูงงว่าแบบทำไมเขายังอยู่ณตรงนั้นในเมื่อเขาเสียชีวิตที่อื่นด้วยปะ
เขารักโรงเรียนมากเขาโคตรรักโรงเรียนพี่
อ่าใช่ที่ตังบอกคือเขาเสียที่อื่นนะ
เออ
ปืนแม่งชอบเล่นวอพี่เอ้ยกูวอสี่ลำพัดอยู่ครูฟังอยู่ ครูใจเปิดขึ้นไปอยู่เดียวกันมึงลงไม้หมดเลยพวกลำพัดอ่ะ
เออ
เล่นไพ่อะลำพัดมึงลงมาโดนตีก็ที่ปึ๊บปึ๊บขึ้นไปเนี่ยปืน
เขาขอมาอยู่ด้วย
เคยผมก็ถ่ายรายการเยอะทำรายการในช่องช่องเก้าตอนนั้นโมโชถ้าเกิดใครได้ดูทันเนาะก็ไปทำโน่นทำนี่อะไรที่มันทันสมัยก็จะอัปเดตไปแบบที่แบบนี้ทันสมัยที่สมัยก่อนจะมีถลายลงมาจาก
อืม
เขาใหญ่ที่แบบอยู่ในบับเบิ้ลบอลอ่ะ
พี่เคยดูพี่เคยดู
อ่าวิ่งแล้วก็ข้างในเป็นน้ำกิ้งลงมาอ่าอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนี้อะไรที่ทันสมัยมีอยู่วันหนึ่งทีมงานให้ไปบ้านผีสิงพี่
อืม จริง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 
อืม
เป็นบ้านเก่าที่เป็นคนอิสลามแล้วเขาบอกว่าผีผู้หญิงเนี่ยผูกคอตายจริงๆด้วยแล้วก็เป็นบ้านร้างแล้วก็ทีมงานเขาวางกล้องแบบเนี้ยแต่แม่งไม่มีหมาสักตัวอยู่ในบ้านเลย
อืม
ลากสายออกไปข้างนอกหมดเหมือนไปถ่ายรายการผี
อืม
อืม
ก็ถ่ายแล้วก็ทำให้ทำภารกิจแต่ขณะที่ทำภารกิจเนี่ยเขาให้ทำซึ่งภารกิจแรกพี่ให้เอาอัฐิอยู่ในโกศเนี้ย
อืม
ค่ะ
แล้วก็ถอดออกมาแล้วก็ให้ขยี้ตาเพื่อที่จะให้เห็นผี
เออป้ายตา
พี่เป็นพี่พี่อยากทำไหมล่ะ
ไม่อยาก
ต่อให้รู้ว่ายังไงไม่อยากทำอยู่แล้ว
ใช่
ผมก็เอาไงมึงไอ้กิ๊บมาเป่ายิงฉุบกันสรุปปุ๊บผมชนะอ่างั้นมึงก่อนเลยกิ๊บก็บอกงั้นมึงต่อไปมึงต้องทำสลับกันแบบนี้อ่าได้โอเคแต่อะไรกูไม่อยากทำ
อ่าเข้าใจ
กิ๊บก็ทำปึ๊บ
ไอ้คลิปยอม
ปึ๊บปึ๊บยอมทำแต่หลังจากนี้พี่กิจกรรมที่สองเขาให้ไปเปิดตู้เสื้อผ้าให้ไปใส่เสื้อผีพี่สมัยก่อนผมล่ำกว่านี้
อืมอืม อืม
แล้วพี่คิดดูว่าผมแม่งใส่เสื้อผีไงผมแม่ง
ก็ฟิตเปียะ
ผมแม่งกลางนี่เลยกลางมือกูใส่ไม่ได้กูใส่ไม่ได้
เออ
ใส่ไม่ได้เพื่อไม่ใส่ให้กิ๊บใส่กิ๊บก็ใส่ไปก็ใส่ชุดผีด้วยขยี้ตาด้วยพอที่สามมึงกูไม่ได้นะมึงถ้าทำอย่างเงี้ยมันก็กลัว
อ่า
มึงไม่ได้มันต้องเป็นมึงนะอ่างั้นกูทำเองกิจกรรมที่สามคืออะไรอ่านมาปุ๊บมันขึ้นมาหวีผมหน้ากระจกอีพี่ผมแม่งไว้หัวโล้นๆ skinhead พี่ไว้
ใช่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 
พี่ไม่ฮานึกออกว่ามันฮา
เออ
บ้านผีสิงเนี่ยแต่แบบผีหวีผมหน้ากระจกผมว่าไอ้เหี้ยกู สภาพมันแบบหวีผมหน้ากระจกอ่ะ
เออกูไม่มีผมกูตัด
คือแม่
skinhead อะ
เออ
แล้วไงไอ้ไอ้กิฟก็
ไม่ก็ต้องเป็นผมทำแต่ผมก็หวีแต่ไม่
อ๋อ
ภาพมันแทนที่มันจะหลอนมันเหี้ยมากเลย
ตลก
อ๋อมัน
หวี
อ่ะ
ตลกอ๋อ
ผมหน้ากระจก
อ๋อ
มันก็กลายเป็นว่ามันแบบมันก็วันนั้นก็หาเนาะมันรายการสบายๆโมโชแล้วก็กลับบ้านก็ปกติแม่ก็ไม่ได้ถามผมก็กลับบ้านดึกแล้วตอนเช้าแม่ก็ถามเมื่อคืนไปทำอะไรมาผมบอกไปบ้านผีสิงมาอุ้ยทำไมอ่ะเมื่อคืนแม่ฝันว่ามีผู้หญิงมาขออยู่ด้วยท
อืม
ี่บ้านหลังนี้แม่บอกว่าแล้วแม่ทำไงแม่ก็ด่าที่ไม่ให้เข้าอย่างเงี้ยเออนี่คือเรื่องที่เจอผมโอ
อืม
อ๋อมันป้ระจวบเหมาะกันพอดีเพราะว่าแม่ก็ไม่ได้รู้ว่าเราไปทำอะไรมาเออ
ว้าวว้าวนะนี่ไม่รู้นะ ไม่รู้นะนี่ว้าวนะเออมันก็เป็นเรื่องเล่าของเรา
แต่เขาก็ไม่เคยเจอกันต่าง
ไม่เจอพี่